อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ สดชื่นยามเช้าที่สวนครัว สวนผักสวนครัวน้อยๆของป้าบัวค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ อากาศแจ่มใส สดชื่นค่ะ อากาศแจ่มใสสดชื่นค่ะ ฝนตกลงมาแบบตกแรงมากเนาะทำให้ พื้นดินเปียกค่ะ เปียกชุ่มชื้น ต้น ผักต้นหญ้าก็ดูใบเกลี้ยงใบสะอาดขึ้น แล้วป้าก็ใช้เหล้าขาวกับ น้ำหมักมะกรูด ฉีดพ่นไปเนาะดูใบรู้สึกว่าจะเกลี้ยงเกลี้ยงเม็ด ชูขึ้น รู้สึกว่าจะสดใสขึ้นค่ะ พืชผักสวนครัว แต่ถ้าหน้าฝนจริงๆ ถ้าตกมากตก จังๆ ช่วง กันยาตุลานี่ก็พืชผักก็เฉาเหมือนกัน รากไม่เดิน แย่เหมือนกันค่ะ แต่ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งเนาะหน้าแล้งแล้วทีนี้ฝนตกลงมาให้จังๆ เขาก็ได้รับ ความเย็นความสดชื่น ก็ทำให้เขางามค่ะ ให้เขางามค่ะทุกคน วันนี้ป้าบัวจะมาพูดเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องสุขภาพค่ะ เรื่องสุขภาพ ก็ป้าบัวก็เป็น วัยผู้สูงอายุแล้วเนาะป้าอายุ57แล้วไม่ได้ไปทำงานป่า ทำงานบ้านเป็นแม่บ้านค่ะ ดูแลบ้านแล้วก็ดูแลหลานๆ ดูแลหลานๆมันความเหน็ดเหนื่อยความอ่อนเพลีย มันก็จะมีเยอะ ความเหน็ดเหนื่อยความอ่อนเพลียหลับก็ไม่เต็มที่กินก็ไม่เต็มที่เวลากิน แบบเด็กเนาะจะเอานู่นเอานี่กินก็ไม่อิ่ม ฟันก็ไม่ดีอะไรประมาณนี้เนาะจะกินจะเคี้ยวก็ไม่ค่อยดี ฟันไม่ดี กินไม่อิ่มนอนไม่หลับสุขภาพก็ย่ำแย่ ป้าก็มีโรคประจำตัวก็คือไขมันกับเบาหวาน แล้วก็ทำงานบ้านเนี่ยมันทำเกือบทั้งวันเลยแล้วมันเหนื่อยเหนื่อย แล้วเวลาป้าไปตลาดนัดนะป้าจะซื้อผลไม้มากิน ผลไม้ก็ช่วงที่ผ่านมาจะเป็นส้ม ส้มแล้วมันส้มมันสุกส้มมันงอม มันจะมีแต่รสหวานเลยไม่มีเปรี้ยว ป้าซื้อมาป้าก็กิน ป้ากินเนาะ กินส้ม กินส้มแล้วก็ มะยงชิดมะยงชิดที่บ้านสวนเขามันสุกเนาะ ก็กินเขาเอามาบ้านก็กินแล้วก็มีกล้วยหอม กล้วยไข่ป้าก็กิน เพราะว่าความอ่อนเพลียนะเราจะกินข้าวไม่อร่อย กินข้าวไม่อร่อยป้าก็ กินผลไม้เยอะ จากเมื่อก่อนป้าจะไม่กินเยอะผลไม้เบาหวานก็จะอยู่135 130 135หมอบอกว่าโอ้ป้าควบคุม น้ำตาลได้ดีมากเลย ดีมาก ทีนี้ป้าก็ปล่อยปละละเลย ป้าก็หันมากินผลไม้เยอะเนาะกินผลไม้เยอะเพราะป้าไปตลาดนัดบ่อย ไปซื้ออาหารมากิน เราไม่กินขนมหวาน เราไม่กินน้ำหวานก็จริงอยู่ แต่กินผลไม้เนี่ยมันหวาน มันหวาน น้ำตาลขึ้น180หมอนัด1 เดือนไปอีกที ทีนี้ป้าก็มาควบคุมอยู่ ลงมาเหลือ168อ้าว มากินส้ม กินมะยงชิดขึ้นมา200น้ำตาลขึ้นมา200ตกใจเลยค่ะ น้ำตาลขึ้นมา200อาการของมันก็คืออ่อนเพลียค่ะ อ่อนเพลีย ตาเรานี่บวม ตื่นเช้ามาตาบวม แล้วก็มึนเมาหัว แล้วก็อ่อนเพลีย กินข้าวไม่อร่อยค่ะ ก็คือว่าป้าล้อเล่นกับเบาหวานเนาะ ป้าล้อเล่นกับเบาหวาน ทีนี้หมอก็ต้องนัดสิ นัดแบบเดือนนึง เดือนนึง นี่ เมื่อวานนี้ป้าไปตรวจก็200เขาก็นัดวันที่26 เมษาไปอีก จากปกติที่ผ่านมา3 เดือนครั้ง 3 เดือนครั้ง และที่ผ่านมาที่เบาหวานป้าขึ้นนี่จะ2 เดือนครั้ง 1 เดือนครั้ง หมอก็ไปเจาะน้ำตาล แล้วก็นัดดูอาการอีกอยู่อย่างนี้แหละ ก็แบบว่าเราไม่ใส่ใจเกินไปไง คือเราหละหลวมเกินไป ไม่ดูแลตัวเอง ไม่ดูแลตัวเอง เรื่องอาหารนี่ก็แบบเด็กเนาะ เด็กน้อยนะกินของทอด เขาจะไม่กินของน้ำๆเลย ตั้งแต่เด็กๆมา ฟอร์จูนเขาจะกินของทอด ยายก็จะทอดให้หลานแล้วยายก็จะกินด้วย ไขมันสิคะ ไขมัน ไขมันถามหา อายุมากแล้วเรื่องสุขภาพนะคะสำคัญมากเลย แล้วเราก็ต้องใส่ใจเบาหวานเนี่ย มันเป็นกันเยอะก็จริง แต่เราต้องควบคุมเรื่องผลไม้ค่ะ ผลไม้ของหวานนี่แหละ ผลไม้นี่สำคัญเลย ผลไม้นี่สำคัญเลยค่ะ ช่วงก่อนนู่นที่มันขึ้น180ป้ากินองุ่น ป้ากินองุ่น องุ่นหวานๆน่ะ โลละ100โลละ150ซื้อมาก็กิน กินแข่งกับหลานเลย มันเหนื่อยเนาะเราก็กิน ทำงานไปเหนื่อยแล้วก็มานั่งกินทีนี้ จากองุ่นเลิกกินองุ่นมากินส้ม พอดีหน้าส้ม ส้มมันออก ส้มที่นี่ที่เขารับมาขายมันก็ถูกเนาะโลละ25 บาท ป้าซื้อมาทีนะ4 โล 4 โล100มาเราอยู่บ้านใช่ไหมคะ กินสิคะ กิน แล้วกินเกินน้ำตาลมันก็ขึ้น แล้วป้าท้อเลย ท้อใจเลย ท้อใจกับการที่ว่าน้ำตาลมันขึ้น เมื่อก่อนมันจะป้าควบคุมได้ไง คือกินน้อยๆ กินพอดีพอดี กินพอหายอยาก นี่กินแบบกินฆ่าตัวเองแท้ๆจ้า ป้าก็มาพูดเรื่องเบาหวานเนาะ อย่าล้อเล่นกับเบาหวานค่ะ ใครเป็นก็ดูแลควบคุมให้ดี ถ้ามันขึ้นแล้วมันลงยากค่ะ มันขึ้นแล้วมันลงยาก ขึ้นแล้วลงยาก อย่างป้านี่ ปีที่แล้วเนี่ยขึ้นตลอดปีเลยค่ะ ขึ้นตลอดปีเลยไม่ลงเลยค่ะ ไม่ลงเลย ทีนี้ป้าก็จะมาใส่ใจละ ใส่ใจจริงๆจังๆละ ใส่ใจจริงๆจังๆแล้วค่ะ ป้าจะพาดูคะน้าเคียว อันนี้เป็นคลื่นเป็นหยักลอนใหญ่ดู เนี่ยค่ะ หยักของเขา นี่ หยักใหญ่ อันนี้เป็นลอนแบบนี้เห็นไหม ใหญ่ ดู ป้าต้องเอาไม้มาเสียบ เพราะว่าเขาจะเอ็นค่ะ เอ็น ป้าให้ดูหลายรอบแล้วล่ะ แต่ป้าไม่ได้สังเกตว่านี่ต้นนี้เป็นแบบนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นแบบนี้ นี่ หยักจะหยักห่างๆ หยักใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ นี่ ต้นนี้เป็นแบบนี้เนาะ หยักแบบนี้เนาะ แล้วป้าพามาดูต้นนี้ อันนี้หยักจะที เห็นไหม ในซองเดียวกันนั่นแหละค่ะ อันนี้หยักจะที เห็นไหม เป็นฝอยเลย นี่ เห็นไหม เพิ่งมาสังเกตว่าเขามีความหยิกความหยักนี่ต่างกัน หยิกหยักต่างกัน ดูต้นนี้หยิกเยอะมากเลย หยิกหย้อยเลย หยิกหย้อย ดู ป้าส้มก็บอกให้เอาไปปั่นเป็นสมูทตี้ ก็เครื่องปั่นมันน็อกเนาะ เดี๋ยวให้ลูกเขยมาก่อนให้เขาซ่อมให้ ให้เขาดูให้ จะได้ปั่นพวกนี้ค่ะ กินเป็นเนี่ยค่ะ ดูแลพวกเบาหวานนี่แหละ ปั่นวันละแก้วละแก้ว เป็นสมูทตี้เนาะ แล้วก็ใส่นมจืดลงไปนะคะ เนี่ย เป็นสะระแหน่ ขึ้นช่าย เคียวเนี่ยค่ะ เนี่ย 3 อย่างเนี่ย ปั่นรวมกันวันละ1แก้ว 1แก้ว เพื่อดูแลสุขภาพ รอก่อนนะจ๊ะ รอก่อนนะจ๊ะ งามชูช่อไปนะจ๊ะ เดี๋ยวจะปั่นค่ะ แล้วคุณผู้ชมทางบ้านเขาบอกว่าเนี่ยค่ะ คะน้าเคียวที่แตกแขนงเนี่ยให้เอาไปชำปักชำได้ เขาจะมีรากแล้วก็จะเป็นต้นให้เราเนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าบัวไปซื้อดินเพาะมาก่อน เดี๋ยวจะเอาไปชำ จะเอาไปปักชำเนี่ย3ต้นค่ะ สวยๆด้วย ชำแล้วก็เอาไว้ในร่มเนาะค่ะ เราก็จะได้เคียวอีก3ต้นเอาไว้เนี่ยค่ะ เมื่อเขางามเขาสวยแล้วเราก็จะได้ปั่นใบของเขานี่แหละ ปั่นวันละใบละใบกินนะคะ หันมาดูแลสุขภาพแล้วค่ะ ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ เรากินอะไรตามใจปาก มันจะเป็นกลายเป็นแบบขึ้นตา หรืออะไรเป็นอะไรไปหลายๆอย่าง ลงไต เป็นโรคไต โรคอะไรไปนะคะ ก็พูดสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ